สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้
เด็กน้อยปั้นขาม
ชาวหมู่บ้านชาวหมู่บ้านหนองเชียงน้อยก็จะทำพิธี เอ่อ ทำบุญประจำหมู่บ้านหลวงปู่ตานะ
ประจำเดือนหก บุญเดือนหก
ของเราบุญเดือนหกป่ะ ของเราบุญเดือนหกป่ะ
จ้าบุญเดือนหกตกปะท้าย เลี้ยงพ่อปู่
แดงเด้ก็หัน
ผู้ใด
แล้วพ่อใหญ่ก็จำไหมพ่อใหญ่ก็จำไหม
ไก่พุ่นน่ะมา
พ่อใหญ่ก็จำมาถามนี่หน่อย
ไก่มาตูเนี่ยไง
เออ เออสัมผัสถามนะถามนะเป็นไดเรื่องงานจังไดเนี่ย
ครับ
เป็นไปพี่นี่อย่างนี้บ้านเฮา
ประเพณีเรื่องบ้านนี่เจ
ครับ
ถึงเดือนหกมานี่
เออ
เพิ่นสิจัดการเลี้ยงปู่ตา
ครับ
ทุกปี
ทุกปี
เออ เออ พุธแรกของเดือน
พุธแรกของเดือน
เออ
ไอ้พฤษภา
แมน
โอเค พุธแรกของเดือนพฤษภา
แมน
ชาวหมู่บ้าน
เออ
ชาวหมู่บ้านเฮา
เฉพาะหมู่บ้านเฮาเด้ออันนี้บ่หมายถึงทั่วไป
ครับ ครับ
เพราะว่า พวกเจ้าหน้าเฮาเนาะ
ครับ
แต่ก่อนเฮาสิได้ลงไห้ลงหน้า
อ่า
เออแหกไห้แหกหน้า
แล้วขั้นตอนแรกๆนี่เฮาไว้จังไดมันนี่เริ่มงานน่ะ
เริ่มงานเนี่ย
ครับ
เฉพาะเริ่มแม่นบ่
ครับ ขั้นตอนเริ่มแรกเลย
เราไหไก่โต
เราให้ใกล้โต
เออ
เราให้ใกล้โตเนาะ
ไหไก่โตเป็น
ที่อยู่ทั้งคุณที่อยู่ทั้งคุณเดี๋ยวจะเป็นเรื่องอ๋อนี่ไงยัง ครับยังมาสี่เราเราให้ใกล้ตัวเป็นยังไง นี่คือพ่อกระจำของเรานะครับบ้านประจำหมู่บ้าน ทำไปทั้งอยู่ทำพิธี ไปไปป้าไปเบิ้งเลย พาไปพาไปเบิ้งเราให้ใกล้ตัวว่าเป็นยังไงเนี่ย
เพิ่นต้องขาไก่ทุกปีนะ
ครับครับ
เฉพาะเลี้ยงแต่ว่าที่อื่นเพิ่นที่เอาหยังก็เลี้ยงของเพิ่น
ครับ
คือว่าอยู่นี่ เป็นเราไหไก่
ลงได้แล้วมั้งเดือนแล้วมั้ง
นี่นะเราให้ใกล้ตัว นี่กำลังทำครัวอยู่ในครัวเลยครับนี่ ไก่
นิมนต์พระมาสวดมนต์
อันนี้ไว้ก่อนเด้อ
นี่ก็ทำครัวกันนะครับนะ
บอกไปเนี่ยบอกว่าทำทุกปี
ทำครัว
ประจำปี
เพนี่ประจำปีประจำหมู่บ้านเนาะ
ให้ฝนฟ้าชนทานมัน ตกต้องตามฤดูกาล
คือว่าเป็นพิธีขอฟ้าขอฝนน้ำคือว่าปีนี้
ครับ
สิดีหรือสิบ่ดี ก็ต้องได้เสี่ยง
ครับ
เสี่ยงคือเสี่ยงข้างไก่
เสียงกลางไกลสิเป็นยังไงวะที
เออ ครับ
ครับ
ข้างไก่เนี่ยมันสิโค้งหรือมันสิเป็นจังได
อ่า
ทางบ้าน
ครับ
ก็ตัวหนึ่ง ทางธงตัวหนึ่ง
ทางบ้านตัวหนึ่งทางพงทางทงตัวหนึ่ง
ครับ
ครับ
ทางบ้านตัวหนึ่งทางธงตัวหนึ่ง แล้ววันนี้สิได้เสี่ยงทายว่าทางบ้านสิดีบ่ปีนี้
ครับ
ทางธงสิดีบ่ปีนี้
เท่ากับสองตัว
ครับสองโต
ทางทงนี่หมายถึงว่าฝนฟ้าสิดีบ่ถึงจังไดน้ำมามาสิมากถึงสิน้อย
แมน คือว่า ทางไกลมันสิโค้งเสมอบ่
หันอีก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 หน่อยเออหันอีกหน่อยบอกผมเดี๋ยวภาพน้ำ
ครับ
ทางไกลนี่มันสิเสมอบ่
ครับ
หรือมันสิหดหรือมันสิหยังจังซี่กับ
อ่า
เฮาก็ทายไปอีกจังหนึ่ง
ครับ
คันถ้าว่ามันโค้งงาม งามคือเกี่ยว
ครับ
แล้วก็บอกไว้ว่าปีนี้สิดี
ทางหมายอันนี้หมายถึงทางทงมันบ่
ครับทางธง
เราทางบ้านมีอะไรบ้างนี่
ทางบ้านนี่คันถ้าว่ามีกุดมีเหียนก็มีมีแน่
ครับ
จังซี่นะ สิบ่เสมอ
ใส่ตัวใดซุปใดไอ้สิเสียงไทยอันนี้เสียงหยังเสียงต้มบ่นี่
เออเสียงต้ม
ฮะ
ต้มแล้วบ่ทันได้เอาออกบ่ทันเอาออก
ที่เดียวกันเด้อ อ๋ออ๋อ อยู่ในหมออยู่อันเหรอ
แม่น
ถ้าตัวไอ้ไก่ไก่ต้มเสียงเนี่ยน่ะยูทูบไหมพี่
ใส่ต้มเสียงใส่
ไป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 ใกล้
เออเร็วๆดู
บัดนี้ก็ถามพ่อใหญ่จับมึงว่าเป็นจังได
อันนี้คือ
นี่
อันนี้คือ
สี่ลงไป
อันนี้คือต้มเสียงมันบ่
เออคือต้มเสียงไก่มันสิ
ต้มเสียง
สอง
เป็นสองตัว
สองตัวอยู่ร่วมกันกับมันเอ่อของบ้านกับของทง
เออ
เออไก่บ่าว
ใช่
คนละตัว
กับไก่สาว
บ่บ่ฉลาดบ่บ่บ่ฉลาดเราเสียบผูกข้างหอยเพิ่นนี่บ่บ่ฉลาดแต่เก่า
<laughs>
เออเอาเอาซ้ำนี่ก็ได้ดอก
เออมันตั้งแต่จูมขึ้นว่ามันเป็นจังซี่ครับมันเป็นจังซี่
นี่คือไก่เสียง
อธิบายอธิบายยังน้อยว่าไก่ต้มเสียงหมายความว่าไง
ไก่ต้มเชียงนี่คือว่าทางบ้าน
นี่
ทางบ้านปีนี้สิเป็นจังได
ครับ
ทางทงสิเป็นจังได
ครับ
ต้องเบิ่งข้างไก่
ต้องเบิ่งข้างไก่
เออคันถ้าว่าข้างไก่โค้งดีงามดีก็ถือว่าดี
นี่นะครับ
เออ
นี่นะครับคือไก่ที่ เสี่ยงทาย ไก่สีเสียงทายเนาะ
ครับ
หมายถึงว่าเอาไปไปเสี่ยงทายสองตัวนี้
สองโต
แต่ที่คั่วอยู่นั่นก็คือทำถวาย
ถวายพระ
ถวายเพลถวายเพลพระ
เออเพียนพระ
ครับครับ ลักษณะนี้ฮะ
ขอบคุณ เอฟ ซี
ขั้นตอน ขั้นตอน พิธีทำบุญ
ครับ
ก็เหมือนทำบุญเดือนหกเนาะทำบุญเดือนหกเบิกฟ้า
เบิกบ้าน
เบิกบ้าน
เบิกบ้านก็ว่าได้ เบิกฟ้าก็ว่าได้
คือสถานที่
คือว่า คือว่าพ่อแม่เคยพาทำมาแต่ก่อน
ครับครับ
คันถ้าว่าเฮาบ่ทำ
ครับ
ปีนั้นก็บ่ดี ต้องต้องทุกปีต้องทำ
อ่า
ถึงยามมา
ที่นี่สถานที่ทำเขาต้องมาทำ
ครับ
เขาต้อง
ทำอยู่ดอนเลย
ทำอยู่ดอนเลย
เออ ดอนตาปู
คือคือตัวนี้เป็นดอนตะปูนะครับเป็นนี่นะ
ครับ เออครับ ดอนตะปู
คือดอนดอนตะปูของ
เออนี่ดอนตาปู
เขาสร้างมาพร้อมกับหมู่บ้านมันบ่สร้างมาดอนตะปูนี่เขา
อันนี้ผมก็บ่ทราบเด้อ คือว่า
เป็นตั้งหมู่บ้านมา
ผู้พ่อผู้แม่เพิ่นพาเฮ็ดมาก็เลยพากันถือวัฒนธรรมมาตั้งแต่พุ่นละ
ครับ ครับ
อืมแต่พ่อแต่แม่พุ่นละ
ทุกปีทุกปีคืออ่ะมายืนตั้งหันหน้าตั้งนี้หน่อยทุกปีทุกปีคือว่าของบ้านเฮาที่มีดอนตะปูประจำหมู่บ้านนะครับ
ครับ
ดอนตะปูประจำหมู่บ้านในตัวนี้นี่นะ
ครับ
ดอนตะปูประจำหมู่บ้าน
ครับ
ทุกปีเฮาที่มีการทำพิธีแบบนี้
ทำพิธีแบบนี้ตลอด
ครับทำแบบที่แบบนี้ตลอด
ทุกปีเลย
ครับทุกปี
ครับไม่ได้ขาด
ทำทุกปีก่อนก่อนสิลงหนาหน้าเนาะ
ครับก่อนลงหน้า
ก่อนที่ก่อนลงหน้าก่อนจะทำไร่สวนไร่นานะครับต้องมีการเสี่ยงทายว่า
ฝน
อ่าฝนฟ้าจะดีหรือว่าไม่จะแล้ง
ฝนฟ้าสิเป็นจังไดปีนี้ก็ต้องคอยเบิ่งข้างไกล
ครับ ครับ
อ่า
เดี๋ยวนี้ก็เป็นการเตรียมงานเป็นการเตรียมงานนะครับเด้อของพี่น้องชาวบ้านหมู่บ้านพากันซอยออกมาเฮ็ดครัวถวายเพลพระเดี๋ยวพารอเบิ่งองค์ปู่หลวงปู่เนี่ย
ครับ
พารอเบิ่งไอ้
มาทั้งแม่ไปไทย
อ่า ดอนตะปูเนี่ยครับอธิบายให้นะครับ
ครับ
อธิบายอะไรก็ได้
นี่คืออันพวกที่เขาเจ้ามาบามาบน
ครับ
เขาเจ้าเอาสร้างมางัวคุ้ยมาถวายแล้วแต่
ครับ
ไก่ออกมา
นี่นะครับ
ออกมาก่อน
นี่นะครับที่สร้างให้ให้ไอ้ยังเอาศาลศาลปู่เขาจะซื้อ
ศาลปู่ครับเออศาลปู่เจ้าย่าเจ้า ทุกปีนี่สิมี
ที่ที่ประจำหมู่บ้านเนี่ยที่สร้างให้นะครับ
ครับ
จะมีคนมาถวายเอามาเอาไก่มาถวาย
ครับ
เนี่ย
พวกที่มาบนล่ะ
นี่ผู้ที่มาบน
เออมาบน
มาบนแนวใดล่ะครับ
บนทุกอย่างล่ะครับ
ทุกอย่างเนาะ
เออ บนทุกอย่างคือว่าพวก ที่เฮ็ดอีหยังขึ้นต่างๆนี่เพิ่นสิมาบน
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่าง
บนให้ คุ้มครองรักษาบ่ให้รักษาบ่ให้มีโรคมีภัยบ่ให้
ครับ คุ้มครองรักษาบ่มีโรคมีภัย
เออ
ไข้เจ็บอีหยังจักสิ่งจักอย่างงัวควายสร้างมา
ครับ ครับ
คอยขามากมูลหลาย
ครับ
ให้อยู่สำบายสุขยิ่งสมบัติสิ่งเหลือหลายไหลมาโฮมจะขาดนะคือยังน้ำตกตาตองอนุมานุทางกินทางท่านทุกวันบ่มีเว้น
อ๋อ
สัพพะสิทธิภวันตุโน นะครับ
ครับนี่เป็นศาลปู่ เขาเรียกเขาเรียกดอนตะปูเนาะ
ดอนตาปู
บ้านเฮาบ้าน ภาษาพื้นบ้านของเฮาเอิ้นดอนดอนตะปูเออดอนปูตา
ดอนปูตา ดอนปูตา
ครับ ลูกหลานบ้านหนองเชียงที่ ที่ไปทำงานอยู่
ต่างจังหวัด
กรุงเทพกรุงไทยต่างจังหวัดก็
เออ
ตอนนั้นก็คิดถึงบุญถึงคุณ ก่อนสิไปเหตุการณ์เหตุงานนี่ก็มาขอ ขอไหว้ขอกราบก่อน
ครับ
ก่อนไป ให้คุ้มครองรักษา
อยู่อยู่บ้านนี่มีสุขพุทธด้วยครับ
ครับ
ทุกพุทธที่เขาเจ้ามาบาบนไว้
ครับ
แล้วเขาเจ้าก็มาเลี้ยงเราไหไก่โจ
ครับ
ทุกพุทธเลยอ่ะบ่ขาดครับบ่ขาด
ทุกพุธเลย ปีนี้มามามาพุธใดก็ได้คือจังไหน
ครับพุธใดก็ได้
อ๋อทุกวันพุธ
เออ ถือว่าเป็นวันพุธ
ประจำวันพุธเนาะ
นะครับ
ที่นี่ ถ้าเฮ็ดถ้าเฮ็ดบุญหรือหยังก็ให้เป็นวันพุธ
ครับ
อันนี้วันพุธของ เดือนพฤษภา
พุธ เออพุธแรกของเดือน
พุธแรก พุธแรกของเดือนพฤษภานะ
เออ
อันนี้เป็นวันพุธแรกของเดือนพฤษภานะครับที่เรา ที่ ชาวหมู่บ้านลูกหลานชาวหมู่บ้านได้ ทำพิธี เหมือนทำพิธีบวงสรวงทำพิธีอย่างก่อน
ครับพระมิชีบวงสรวงคือว่า
ทำพิธีบวงสรวงเสี่ยงทาย ก่อนจะลงนานะครับ
เพราะว่าปีนี้ทั้งปี
ครับ
ทั้งปีนี้ เดือนนี้ เดือนหกนี่
ครับ
วันพุธแรกของเดือนนี่ ที่เฮ็ดทุกปีทุกปีครับ
ครับ เดือนหกนี่เนาะ
ครับเดือนหก
วันพุธแรกเดือนหกของทุกปี
เดือนเดือนหกของทุกปี
ก่อนสิลงหน้า
ก่อนสิลงหน้า
ก็มาทำพิธีไหว้ไหว้ ศาล
เออ
ตะปูผู้ตา
ไหว้ตะปูก่อน
อนุบาลให้เสียงท้ายว่าผลฟ้าสิดีหรือสิแรง
เออ
นะครับ ก็ถึงหน้าลงหน้า
ถึงหน้าลงหน้าแล้ว
อันนี้คือพิธีเตรียม
ครับ
อาหารเพลในวันนี้สำหรับพระ
อันนี้ เตรียมพิธีสำหรับพระ
สำหรับพระสันชันเพลที่นี่นะครับ
มีการสวดมนต์
มีการสวดมนต์ เดี๋ยวรอเบิ่งกองทรายก็ตอนไหนกองทราย
ครับนี่
กองทรายนี่ต่อก็ตอนไหน
ก็ก็ประไทยครับ
เพิ่งก่อเหรอ เพิ่งก่อเสร็จเลยบ่
ก็ประไทย ครับ
ก่อเมื่อเช้าถึงก่อเมื่อวานนี้
ก็มือเช้านี่ครับ
ก็เดี๋ยวนี้ล่ะเฮ็ดเดี๋ยวนี้ล่ะ
บ่
เออตกเดี๋ยวนี้ล่ะ
อืม
เขาละอ้อมไปพุ่นละ อ้อมข้างข้างหลัง
มาอธิบายกองทรายเบิ่งดูเป็นจังได ถึงได้ก่อ
ไปไหมพอประจำ ยูทูบเบอร์คนที่นั่นนั่น
ของไทยนี่คือ
อธิบายเฮ็ดทุกปีบ่นี่เฮ็ดทุกปีบ่
ครับทุกปี
ครับ
เฮ็ดพร้อมทุกปีแต่ว่า
เฮ็ดพร้อมทุกปี
บางทีเพิ่นก็เฮ็ดก่อนบางทีเพิ่นเฮ็ดที่หลัง
ครับ
อันนี้เอาพร้อม เลี้ยงบ้านเลย
โอ้กองทรายที่เขาให้ไปเฮ็ดประจำหมู่บ้านทุกปีบ่
ครับทุกปี
ทีนี้มาเฮ็ดที่ดอนตาปู
ครับ
เอาพร้อมเอาพร้อมเลี้ยงบ้านเลยคือหมายความว่าเลี้ยงตะปูทั้งเลี้ยง
ครับ คือว่าทีเดียวจบไปเลย
ครับโอ้ เฮ็ดจำนวนจักกอง
ที่กองครับ
สี่กองบ่
ครับ แต่ก่อนมันเพิ่นเอาเข้าวัด
เออ ครับ
เพิ่นไป ก็ประท้ายที่วัดบาทนี้
สี่กองเลยครับสี่กอง
เลยเว้ากันว่าเอา มาดอน
เอามาดอนเลย
เออครับทีเดียวแล้วเลย
ครับ นี่คือเป็นประเพณีประเพณีของหมู่บ้านเด้อครับเด้อ
ครับประเพณีของหมู่บ้านอันนี้ประจำ
ของหมู่บ้านประจำหมู่บ้านทุกๆปี
ทุกปีเฮ็ดเคยเฮ็ดแบบนี้มา
รักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ที่มีกอกองทรายมี ไหว้ ไหว้ปู่
ครับ
ไหว้ปู่ตา ทุกปี
ปรับไหมเถาจง
ให้ไว้
ขันไปแล้วมาว่าได้
เฮ็ดสี่กองเลยครับสี่กอง
หน่อยมาจ้าง
สี่กอง
เอาที่คิด
ไปครับเดี๋ยวลงคลิป ต่อไปผมสั่งเพิ่นจะครับไป ไปเอาละตัวนี้ ธรรมดากองทรายนี่เขาเฮ็ดแยกเฮ็ดในหมู่บ้านต่างหากเนาะ แต่ปีนี้เอามาร่วมกับนี่เลยครับครับ
ครับ เฮ็ดมาหลายปีแล้ว
ครับ ไอ้เฮาเสียงไทยนี่ พระพระชั้นแล้วยังเฮ็ดจังนี้จังได
ครับพระสันแล้ว
พระชั้นแล้วยังเฮ็ดบ่
เออครับพ่อพอ
โอ้จังเสียงไทย
พอมาก็เป็นการสวดมนต์ซะก่อน
อ่าสวดมนต์
พอสวดมนต์แล้วถวายเพล
พระภาษาเพน
ครับ
แล้ว
ถวายเพลแล้วก็มีการเสี่ยงทายระบาดนี่
เสียงไทย
ครับ
ครับ เดี๋ยวตอน หลังจากถวายเพลเสร็จแล้วตอนเชียงไทยผมมาถ่ายที่ที่ที่หนึ่งนะ
ครับครับ
ตอนที่เสียงไทยเหรอ
ครับ
พอดีไทยมันมันสิเป็นยังไงว่าสิ อ่อนง่วงสิดีหรือจังใดฝนฟ้าสิดีมันสิแรง
ครับ
เสียงคำเสียงเสียงไทย เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลงแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมี อีกช็อตหนึ่งที่มีอีกคลิปหนึ่งที่ ช่วงการเสี่ยงทายนะครับ จะเป็นช่วงการเสี่ยงทายระหว่าง จะทำนายจะทำนายดูว่า ไก่ตัวไหน จะมีสองตัวนะครับสองไก่สำหรับเสี่ยงทายจะมีสองตัว
ครับ ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ตัวเมีย
อ่า
แล้วตัวหนึ่งจะเสี่ยงทางในบ้านทางหมู่บ้านแล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเสี่ยง ตามท้องนาตามทุ่งนาตรงนี้นะ
ครับครับ
ทุ่งนาที่อยู่ตรงนี้นะครับ
ว่าไร่นาฝนฟ้าจะดีหรือไม่ด
ไร่นา ก็จะมี
ี
ก็คือหลังจาก ก็คือหลังจากถวายเพลพระ หลังจากถวายเพลพระแล้วก็ ทำพระให้พรให้ศีลให้พรเสร็จแล้วก็จะทำพิธีเสี่ยงทาย พิธีเสี่ยงทายก็คือ ตัวนี้นะไก่ ไก่สองตัวนี้นะ จะทำพิธีเสี่ยงทายหลังจากพระให้ศีลให้พรไปแล้วหรือพระฉันเสร็จ ครับ ว่าผลจะว่าผลจะดียังไง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงคลิปไว้ก่อนครับจะลงคลิปไว้แค่นี้ก่อนว่า เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผ่านบุญหล้า Channel นะครับ ติดตามดูคลิปใหม่ๆคลิป
กลับมากินข้าวสวยนำกัน
ครับเดี๋ยวผมอยู่นี่เราเราอยู่นี่เราทำคลิปเลย
ครับ
อันนี้ได้คลิปแล้วขึ้นขึ้นขึ้น
กลับมากินข้าว
เดี๋ยวจะไปลงช่อง YouTube
เอ่อกินข้าวสวยนำกันมื้อนี้
สวยๆหลังจากถามว่าสันเพนเนาะ
ครับมื้อนี้ครับครับ
สันเพนเสร็จแล้ว ครับวันนี้คลิปนี้ก็ลงมาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ